ดุดันไม่เกรงใจใคร กบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้าน โอ้นะครับนะ ยกขึ้นมาแล้วครับ กัดข้างหน้าครับตัวนี้ มันจะหลุดอยู่แล้ว ใช้ gripper นะครับ นี่แล้วนะ หลุดเลย กบติดปีกครับ สามจุดแปด นี่ช่อนไซส์สวยๆเลย กัดอยู่ข้างหน้าครับ ไม่รู้กล้องเห็นไหม ไม้แรกมันมีคลื่นตามแล้วนะ นี่ นี่ครับสีขาวเหมือนเดิมเลยนะนะ กบติดปีกครับ สามจุดแปด กัดปากแหก แบกปลากลับบ้านโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะนะ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลย ฝากด้วยครับ โดนครับนะนะ โอ้โหใหญ่ อุ้ยใหญ่อุ้ยหลุด โอ้โห คุณนะ ผมพลาดเองครับเมื่อกี้ นี่ คือมันมุดเข้าป่าปากกระเฉดเลยนะมันเอาตัวยากอะ่ะ เคเดี๋ยวรอบหน้าจะตั้งใจนี่สีม่วง ดูกันต่อเดี๋ยวไปดูกันต่อแล้วนะเมื่อกี้ ใหญ่เลยนะ กัดแล้วโดนครับนะนะตัวนี้อยู่ อยู่แน่นอน อุ้ยเอาอีกแล้วเข้าป่าอีกแล้ว เข้าป่าอีกแล้ว ยกเลยครับนะนะ จึ๊บ ขอเช็ดเลนกล้องก่อนนะครับนะนะ มาจนได้ เฮ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นสิสจวต นี่นะนะ เต็มปากแล้วสีม่วงนะตัวนี้ เห็นไหม สีม่วงนะครับกบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านครับนะดู สายปลา นี่ ช่อนไซส์นี้นะครับ ส่วนตัวที่หลุดไปเมื่อกี้นะใหญ่กว่านี้นะดูนี่ เรามาดูกันต่อครับนะนะ ฝากด้วย สีม่วง กบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านครับนะนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับ ขอถ่ายรูปก่อนนะ เหยื่อลงกัดเลยครับนะนะแต่กัดไม่โดนนะ เดี๋ยวรีบเก็บแล้วกอไปใหม่ครับ ซูมเลยถ้ากัดนะ นี่ครับนะนะโดนย้อน ย้อน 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 ลงคอครับนะนะ ยกขึ้นมาครับ ชึบ นี่แล้วนะ มาละ สีม่วงนะครับเหมือนเดิมเลย เห็นไหม โห ลงคอไปแล้วนะ นี่ ช่อนไซส์สวยๆเลยครับ น่าจะสี่ห้าขีดนะครับตัวนี้ มี มีตัวมันโดนแล้วนะ เมื่อกี้มันกัด มันกัดก่อนรอบนึงนะ ไม่โดนแล้วทีเนี้ย ตีไปใหม่ เรียบร้อยเลยโหยุงเยอะมากอะกัดโคตรดีเลยยุงอะ คันหมดแล้วเนี่ย โอ้ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะนะ มีตัวมาเดี๋ยว เมื่อกี้เราอัดไปมุมนั้นนะ เมื่อกี้เราตีมุมนั้นปุ๊บ เดี๋ยวไล่ล้อดูตามมุมไปเรื่อยๆครับ ตามขอบบ่ออย่างเงี้ย มีตัวโดนแน่นอนนี่ ชันไซส์นี้เจอแล้วนะ ขอถ่ายรูปครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อครับ ฝากด้วย กบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหก แบกปลากลับบ้านครับแล้วนะ จะให้ดูเหยื่อก็นี่ มันลงคอไปขนาดนี้แหละ เห็นไหม จะเอ๊ะตึ้งนิ่งตึ้งนิ่งตึ้งนิ่งโอเคครับนะนะ เดี๋ยว ติดตามชมมันต่อครับ โหขอเช็ดกล้องครับแล้วนะ เต็มเต็มเลย วัดลอยมาเลย นี่ครับแล้วนะไซส์ขนาดนี้นะ ช่อน นี่ครับ วัดลอยมาเลยเห็นไหม นี่สีขาวเหมือนเดิมเลยยังไม่ได้เปลี่ยนเลย กบติดปีกครับ สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านครับมาพร้อมกับใบหลิวฟิเตอร์ ได้เยอะแน่นอนครับแล้วนะนี่ เห็นไหมสวยๆเลย นี่ กัดข้างหน้านะนะ น่าจะเห็นอยู่มั้ง วัดลอยขึ้นมานี่เลยนะครับ โอเคครับนะนะเดี๋ยวไปดูกันต่อโอเคครับขอบคุณด้วยครับเชียร์เชียร์เฮดูเฮ โดนโอ้โหนะนะ โอ้โห วัดไม่อยู่ครับ ใหญ่เลยแหละ น่าเสียดายมากตัวเมื่อกี้นะวัดไม่อยู่ เสียทรงเลย คือกัดโดนไม่ได้วัดตั้งแต่ตอนแรกนะครับ จังหวะปลามันจะวิ่งแล้ว สีขาวเดี๋ยวดูกันต่อเสียดายมีโลแน่นอนเมื่อกี้ โดนครับแล้วนะ อุ้ยใหญ่เลยอะ นะตัวใหญ่ นี่ใช่ไหมครับรางวัลของคนตื่นเช้า โอ้มีโลแน่นอนแล้วนะฮะ วันตุบอะ ดุดันไม่เกรงใจใคร กบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านพบกันได้ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลา ทุกสาขาทั่วประเทศไทยว้าว โอ้ดันโลนะนะ โคตรใหญ่ ดู กบติดปีก สามจุดแปด กัดปากแหกแบกปลากลับบ้านสีขาวนะครับตัวนี้ดูนะนะ โอ้เต็มคาราเบลเลยอ่ะ อ้วนจัดอ้วนตบใหญ่จัดเลยอ่ะ โอ้ สุดยอดแล้วนะ นี่ โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลย ลมแรงมากเช้านี้หาตัวยากมาก ตื่นเต้นตื่นเต้นโอเคครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปครับแล้วนะเดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อครับครับผม